บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโชโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาภยปตตาจนิพยา โสกปตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมพัตตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ ขัดฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ